พัดลมไม่หมุนเทอร์โมฟิวส์ขาดตรวจเช็คอย่างไร สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับ มอเตอร์พัดลมตัวนี้มี FC ท่านหนึ่งได้ส่งมาให้ตรวจเช็คให้หน่อยนะฮะ จริงๆแล้วก็ได้คุยกันทางโทรศัพท์แล้วนะฮะ โดยเขาเล่าอาการให้ฟัง ผมก็เลยบอกว่าอาการที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เป็นอาการของเทอร์โมฟิวส์ขาดนะฮะ แล้วก็บอกวิธีตรวจเช็คให้เขาไปตรวจเช็คดูนะฮะแต่เนื่องจากว่าเขาเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะรื้อหัวสายนะฮะ เลยตัดสายแล้วก็ส่งมอเตอร์ตัวนี้มาให้ผมตรวจเช็คให้ดูและบอกว่าให้ทำเป็นคลิปให้ดูด้วยว่าวิธีตรวจเช็คเทอร์โมฟิวส์ขาดเนี่ยตรวจเช็คอย่างไรนะฮะ เอาละครับ เราตรวจสอบสภาพทั่วไปแล้วก็โอเคยังสภาพดีอยู่นะฮะ เราก็ใช้ clamp meter ตัวนี้นะฮะ วันนี้ขออนุญาตใช้ clamp meter นะฮะ เพราะมันอยู่ใกล้มือที่สุดนะฮะ ตั้งมาที่ย่านวัดโอห์มนะครับ ในอันดับแรกเราก็วัดตรงคู่ capacitor ก่อนนะฮะ สาย 2 เส้นนี้ที่ไปต่อกับ capacitor นะ ตรงนี้เป็นการวัดความต้านทานรวมนะครับ ลองเช็คดูว่าความต้านทานรวมยังอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือไม่นะฮะ ความต้านทานรวมนะขึ้น 0.78 กิโลโอห์มหรือ 780 โอห์มเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ ทีนี้เราก็สายมิเตอร์จับไว้ที่สาย capacitor ฝั่งหนึ่ง และวัดกับสาย 4 เส้นที่มายังฐานนะฮะ 220 นะฮะ 270 นะ เส้นนี้ไม่ขึ้นนะฮะ สีดำไม่ขึ้นนะฮะ จำไว้นะครับสีขาว 370 นะฮะ ทีนี้เราก็ไปวัดเปรียบเทียบกับสาย capacitor อีกฝั่งหนึ่งดูนะฮะวัดเปรียบเทียบดูอีกทีนึงว่าวัดกับสีเส้นนี้ขึ้นหรือไม่นะฮะวัดกับเส้นสีแดง550 นะฮะ เส้นสีเหลือง 490 นะฮะ เส้นสีขาว 400 โอห์มนะฮะ วัดกับเส้นสีดำไม่ขึ้นนะฮะ ถ้าวัดได้อย่างเงี้ยก็คือแสดงว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะฮะ แล้วก็สาย capacitor เส้นที่สายมิเตอร์จับอยู่ปัจจุบันคือสายของขดลั่นนะฮะ เพราะวัดกับสายสีแดงเหลืองขาวแล้วมีความต้านทานมากกว่าของสาย capacitor อีกฝั่งที่วัดกับสายสีแดงเหลืองขาวนี้นะฮะ ส่วนสายสีดำก็คือสายไฟที่รับไฟ neutral จากปลั๊กนะฮะ ซึ่งต่ออยู่กับเทอร์โมฟิวส์นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าพัดลมที่อยู่ในสภาพที่ปกติคือเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดเนี่ยฮะ สายสีดำเนี่ยหรือสายที่รับไฟ neutral จากปลั๊กเนี่ยนะฮะเมื่อวัดกับสายคู่ capacitor เนี่ยนะฮะวัดกับสาย capacitor ข้างหนึ่งจะต้องขึ้น0โอห์มนะฮะแล้วเมื่อวัดกับ สาย capacitor อีกข้างหนึ่งจะต้องขึ้นค่าความต้านทานได้เท่ากับค่าความต้านทานรวมถ้ากรณีนี้ก็คือ780โอห์มนะครับ เอาละครับเรามารื้อหัวสายหาเทอร์โมฟิวส์กันนะครับ ดึงปลอกสายนี้ออกก่อนก็ได้เพื่อให้เห็นสีของสายไฟคู่ capacitor นะฮะ เอาละครับตัด cable tie ที่เขารัดไว้เนี่ยนะออกนะฮะ แสดงว่าพัดลมตัวนี้ผ่านการซ่อมมาแล้วนะฮะพอดูแล้วการมัด cable tie จะไม่เหมือนเดิมนะฮะ เรามาเช็คดูว่าสายสีดำมันต่ออยู่ตรงไหนนะฮะเรามาลื้อดูนะครับ สีดำต่ออยู่ตรงไหนนะครับ หาสายสีดำนะฮะไล่หาสายสีดำเพราะสายสีดำเนี่ยเป็นสายที่ไปรับไฟ neutral มาจากปลั๊กนะฮะเจอแล้วนะครับสายสีดำคือเส้นนี้นะฮะเห็นไหมครับสายสีดำมันต่ออยู่กับเทอร์โมฟิวส์นะฮะ เห็นนะฮะเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ในฉนวนอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละครับทีนี้เราไล่ไปว่าขาเทอร์โมฟิวส์อีกฝั่งหนึ่งไปต่ออยู่กับเส้นสีอะไรนะฮะ ต่ออยู่กับเส้นสีเทานี้นะฮะเจอแล้วนะเส้นสีเทาก็คือสายที่ไปยัง capacitor ฝั่งหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เส้นนี้นะฮะจะต่อร่วมอยู่กับลวดของขดรันนะฮะเป็น ลวดต้นขดของขดรันซึ่งมาต่อ กับสายสีเทาต่อร่วมกับขาเทอร์โมฟิวส์ฝั่งหนึ่งนั่นเองนะฮะขาเทอร์โมฟิวส์อีกฝั่งหนึ่งก็ไปต่อกับสายสีดำนะฮะ เอาละครับเราเจอหมดแล้วนะฮะจุดของเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้เราก็ตัดขาเทอร์โมฟิวส์ออกจากสายสีดำนะฮะเพื่อให้มันทำงานง่ายขึ้นนะฮะ ตัดออกมานะครับเอาเห็นไหมครับหรือมาแล้วนะฮะตรงนี้ เป็นเทอร์โมฟิวส์แบบเซรามิกนะฮะ เห็นไหมครับจะเป็นแบบแท่งกลมๆนะฮะไม่ใช่เหลี่ยมๆนะฮะตรงนี้ เอาละครับเราก็ต้องผ่าตัดตรงนี้ออกมาหน่อยนึงนะเขาหุ้มฉนวนไว้นะเราดึงไม่ออกนะฮะมันเจอความร้อนมันหดตัวเข้าไปนะฮะผ่าออกมาเห็นไหมครับเห็นสายสีเทาซึ่งเป็นสาย capacitor นะฮะ สีแดงก็เป็น capacitor ฝั่งหนึ่งนะฮะสีเทาก็เป็น capacitor อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะฮะ สีแดงนั้นเป็นฝั่งขดสตาร์ทสีเทานี่เป็นฝั่งขดลั่นนะฮะต่อร่วมกับลวดของขดลั่นแล้วก็ต่อร่วมกับขาของเทอร์โมฟิวส์อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับจะเห็นเทอร์โมฟิวส์แล้วนะฮะทีนี้แต่มันอยู่ในฉนวนอยู่นะฮะตอนนี้เทอร์โมฟิวส์อยู่ในฉนวนนะฮะ เราก็ต้องตัดออกมาก่อนนะตัดออกมาจากสายสีเทานี้นะฮะ ต้องค่อยๆลื้อนะครับตรงนี้ระวังนะฮะระวังหัวสายมันจะขาดนะฮะ เห็นไหมครับผมผ่าออกมาแล้วตรงนี้คือเทอร์โมฟิวส์แบบเซรามิกนะฮะ เอาละครับ นะฮะเราจะตัดขาออกมาวัดให้ดูกันนะฮะว่ามันขาดจริงหรือไม่เนี่ยนะฮะ ตัดขาให้เหลือของเก่าไว้ส่วนหนึ่งไว้เชื่อมต่อกับเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะฮะเห็นไหมครับนี่เป็นเทอร์โมฟิวส์แบบเซรามิกนะฮะ135 องศานะครับ แท่ง ยาวๆแบบนี้นะฮะเทอร์โมฟิวส์แบบเซรามิกนะฮะเดี๋ยวเรามาวัดดูกันนะครับ เอาละครับเราก็ตั้งมาที่ย่านวัดเสียงนะฮะมี เห็นไหมครับขึ้น OL อย่างนี้ไม่มีเสียงร้องเนี่ยก็คือขาดนะฮะเอาละครับทีนี้เทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่เรามีแบบเหลี่ยมนะฮะ นี่คือเทอร์โมฟิวส์ดีนะวัดแล้วจะมีเสียงร้องปี๊บแบบนี้นะฮะ เอาละครับเทอร์โมฟิวส์135 องศาเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาใช้ ปลอกฉนวนทนความร้อนเนี่ยใส่เป็นฉนวนตรงขาของเทอร์โมฟิวส์ไว้นะฮะตรงนี้เราจะใช้แบบยาวๆนะฮะเราจะไม่ซ่อนไว้ใต้หัวสายแล้วนะเวลาเปลี่ยนมันจะยากนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมาต่อ ยาวๆไปอีกที่หนึ่งนะฮะเพียงแต่ว่าเราเวลาวางเทอร์โมฟิวส์นะเราเอาตัวเทอร์โมฟิวส์วางแนบกับขดลวดไว้เท่านั้นนะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้หัวสายก็ได้นะฮะ เอาละครับทีนี้เราก็บัดกรีเอาขาเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่บัดกรีเข้าไปกับขาเทอร์โมฟิวส์ตัวเดิมที่เราตัดเหลือไว้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะ เอาละครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ท่อฉนวนทนความร้อนใส่หุ้มไว้ตรงจุดบัดกรีด้วยนะฮะกันช็อตนะครับ เอาละครับเราวางตำแหน่งนะฮะว่าเราจะ วางตัวเทอร์โมฟิวส์ไว้ฝั่งไหนนะฮะตรงนี้เรา เผื่อขาไว้ยาวๆแบบนี้เลยนะฮะ เอาละครับฝั่งของขดรันที่ต่อไปยัง capacitor เนี่ยเราก็ใช้เทอร์โมฟิวส์ต่อร่วมเข้าไปแล้วนะฮะเอาละครับต่อไปนะฮะขาอีกฝั่งหนึ่งของเทอร์โมฟิวส์เราก็ไปบัดกรีกับสายสีดำนะฮะ นี่สายสีดำเส้นนี้นะฮะเป็นสายที่ไปยังฐานของพัดลมนะฮะเส้นนี้ไปรับไฟ neutral มาจากปลั๊กนั่นเองนะฮะตรงนี้นะครับเราก็ใช้ขาเทอร์โมฟิวส์มาพันไว้จุดบัดกรีเดิมของเขานั่นแหละนะฮะ ก่อนบัดกรีแล้วก็ใช้อะไรรองไว้หน่อยนะฮะกันตะกั่วมันหยดไปโดนขดลวดนะฮะตรงนี้เราก็ต้องเผื่อไว้นะฮะไม่ประมาทนะครับ เอาละครับเราก็บัดกรีเข้าไปกับสายสีดำนะฮะ ซึ่งสายเส้นนี้ซึ่งต่อไปยังฐานพัดลมเนี่ยไปรับไฟ neutral มาจากปลั๊กนะฮะ เห็นไหมครับก็เรียบร้อยนะครับ ไอ้คู่ capacitor สีเทาคือต่อจากขดรันต่อร่วมกับ ขาเทอร์โมฟิวส์นะฮะส่วน ขาเทอร์โมฟิวส์อีกฝั่งหนึ่งก็มาต่อกับสายสีดำนี้นะฮะ ส่วนสีแดงนั้นนะฮะเป็นฝั่งขดสตาร์ทที่ต่อไปยัง capacitor นั่นเองนะครับ เอาละครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จัดวางตำแหน่งให้ดีแล้วเราก็มัดเชือกนะฮะตรงนี้เราก็มัดตรงตัวเทอร์โมฟิวส์ให้แนบกับขดลวดนะฮะ บอกว่าเทอร์โมฟิวส์เนี่ยไปวางแนบกับขดลวดนะฮะตรงไหนก็ได้นะฮะ วางไว้ที่สำหรับ หรือง่ายๆก็จะเป็นการดีนะฮะเพราะเวลาที่เราจะเปลี่ยนนะฮะเวลาจะเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์เมื่อเทอร์โมฟิวส์มันขาดเนี่ยมันจะสามารถเห็นเทอร์โมฟิวส์ได้ง่ายนะฮะ คราวหน้ามันจะได้เปลี่ยนไม่ยากนั่นเองอย่างแต่ว่าเวลาเราจัดวางเทอร์โมฟิวส์เนี่ยเราต้องให้ตัวเทอร์โมฟิวส์เนี่ยแนบกับขดลวดไว้นะครับ เอาละครับ cable tie เก่านะมันกรอบเราก็ตัดออกนะฮะเราจะมัดเชือกแทนนะตรงนี้การมัดเชือกมันอายุใช้งานมันจะได้นานกว่า cable tie นะครับ เอาละครับตรงนี้ตรงคอเทอร์โมฟิวส์นะฮะตรงนี้เราก็ต้องสวมฉนวนไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วก็สวมปลอกฉนวนไว้อีกชั้นตรงคอนะฮะตรงคอเทอร์โมฟิวส์นะฮะแล้วก็จัดตัวเทอร์โมฟิวส์ให้แนบกับขดลวดแล้วก็มัดนะฮะมัด เชือกนะฮะมัดตัวเทอร์โมฟิวส์นะฮะให้แนบกับขดลวดไว้เลยนะฮะก็เป็นตำแหน่งที่สามารถสังเกตง่ายนะฮะเมื่อเทอร์โมฟิวส์ขาดอีกครั้งเวลาเปลี่ยนก็จะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะเอาละครับหลังจากนั้นเราก็มัดเชือกล็อกจุดหัวสายนะฮะ ทั้งหมด ไว้ กับขดลวด เหมือนเดิมนะครับเอาละครับก่อนจะมัดเชือกเนี่ยนะฮะ เราต้องใช้ตัวฉนวนรองใต้หัวสายไว้ด้วยนะฮะจะเป็นไมล่าหรือกระดาษไมล่าก็ได้นะฮะตรงนี้ผมลองไว้แล้วนะฮะแต่บังเอิญว่า ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูช่วงนั้นนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็มัดเชือกไปอีกรอบหนึ่งนะฮะมัดย้อนกลับไปอย่างนี้นะฮะ ก็เท่ากับเป็นจุดละ2ปลอกนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็มามัดตรง จุดตัวเทอร์โมฟิวส์อีกครั้งแล้วก็ล็อกเชือกไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับตรงนี้ก็เป็นการเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาเช็คดูว่า ตัว สายไฟทั้งหมดมันต่อกันเรียบร้อยหรือยังนะฮะ ตรงนี้เป็นความต้านทานรวม780 โอห์มก็โอเคนะฮะ สายสีเทานี้เมื่อวัด กับสีดำจะต้องขึ้น0โอห์มนะฮะ มาวัดกับเส้นสีดำนี้นะฮะต่อกันแล้วนะฮะสีเทากับสีดำนะฮะโดยผ่านเทอร์โมฟิวส์ก็โอเคนะฮะ ทุกเส้นวัดขึ้นหมดแล้วนะฮะตอนนี้เรารู้แล้วนะฮะว่าเส้นไหนเป็น speed อะไรนะฮะเพราะความต้านทาน มันไม่เท่ากันเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดอีกทีนะฮะเกี่ยวกับ speed นะฮะหลังจากที่เราได้อาบน้ำยาวานิชเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูอีกทีนะฮะเอาละครับ มาอาบน้ำยาวานิชกันสักหน่อยนะฮะ เอาละครับหลังจากที่เราได้อาบน้ำยาวานิชแล้ววางไว้จนแห้งแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามา วัด เช็คนะโดยละเอียดให้ดูอีกทีนะฮะ ความต้านทานรวม780โอห์มนะฮะดูนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าสีเทากับสีดำเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันแล้วนะฮะ เรามาวัดสีเทากับสีดำให้ดูมันจะต้องขึ้น0โอห์มนะฮะ เป็นเส้นเดียวกันแล้วเพราะว่ามันเราต่อผ่านเทอร์โมฟิวส์ไว้แล้วนะเห็นไหมครับขึ้น0โอห์มแล้วตอนเทอร์โมฟิวส์ขาดจะขึ้น OL นะฮะ สีแดงนี่เบอร์1นะ550 โอห์มสีเหลืองเบอร์2 490 โอห์มสีขาวเบอร์3 400 โอห์มนะฮะทีนี้เราได้สาย speed เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาจับที่สายสีดำวัดกับ speed ทั้ง3เส้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งฮะสีแดงนะฮะเบอร์1เบอร์2สีเหลืองเบอร์3สีขาวนะฮะ เอาละครับเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาประกอบแล้วก็มาทดลองใช้งานให้ดูกันนะครับ ชุดกะโหลกเหล็กเนี่ยพี่น้องต้องระมัดระวังนะฮะเห็นไหมครับเจ้าของเดิมเขาทำมาเสียเยินเลยนะฮะตรงนี้ระวังมันจะเสียศูนย์นะฮะ พยายามนะฮะอย่าไปงัดอย่าไปดันนะฮะฝากะโหลก ไม่ว่ากะโหลกหน้าหรือกะโหลกหลังเนี่ยเฉพาะกะโหลกเหล็กเนี่ยฮะมันจะเสียศูนย์ได้ง่ายนะฮะเห็นไหมครับนี่มีรอยงัดเสียเยินนะฮะ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จเรียบร้อยมาทดลองให้ดูกันนะฮะ เอาละครับทีนี้ เรามาต่อ ผ่านสวิตช์สำหรับทดสอบมอเตอร์พัดลมของเรานะฮะเพื่อเช็ค speed 1 2 3 นะฮะว่ามันใช้ได้หรือยังนะฮะ ส่วนเทอร์โมฟิวส์นะฮะเราได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็ต่อมายังสายสีดำฝั่ง neutral นี้เรียบร้อยนะฮะ นี้สีแดงคือเบอร์1นะฮะ550 โอห์มนะสีแดงนี่วัดกับสีดำนะฮะ สีเหลืองเบอร์2 490 โอห์มนะฮะตอนวัดกับสีดำนะฮะ สีขาวเบอร์3นี่400 โอห์มนะฮะ วัดกับสีดำนะฮะ สีแดงเบอร์1สีเหลืองเบอร์2สีขาวเบอร์3นะครับ เอาละครับเราก็ใช้สายปลั๊กพ่วงปากคีบเป็นตัวทดสอบให้ดูนะฮะสีดำคือฝั่ง neutral นะฮะ ส่วนสายลายก็เข้าที่ฝั่งขาเข้าของสวิตช์นะตรงบาร์ไฟของสวิตช์เนี่ยนะฮะ เอาละครับผูกเชือกไว้เป็นที่สังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบผ่านหลอดไฟให้ดูนะฮะ ว่า speed 1 2 3 มันใช้ได้หรือยังเนี่ยนะฮะผ่านหลอดไฟตัวนี้นะฮะ ใช้หลอด 40 วัตต์นะฮะเพราะพัดลมตัวนี้30 กว่าวัตต์นะเห็นไหมครับเบอร์1นะฮะ หลอดจะติดเรื่อยๆนะฮะเบอร์2ก็สว่างเพิ่มขึ้นนะฮะเบอร์3สว่างที่สุดนะฮะ speed โอเคแล้วนะฮะเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีเห็นไหมครับเบอร์1นะฮะเห็นไหมเบอร์2นะฮะสว่างเพิ่มขึ้นนะฮะ เบอร์3สว่างที่สุดนะฮะโอเคนะครับทีนี้เราจะทดสอบโดย ไม่ผ่านหลอดไฟให้ดูนะฮะเพื่อทดสอบว่า มอเตอร์นี้ยังแรงดีอยู่หรือไม่เนี่ยนะฮะเอาละครับกดเบอร์1นะฮะแรงขึ้นกว่าตอนที่ผ่านหลอดไฟนะฮะเบอร์2นะฮะ เดี๋ยวจะใช้มือจับดูนะฮะว่ามันสู้มือหรือไม่นะฮะ โอเคนะฮะถ้ามันสู้มืออย่างนี้ก็แสดงว่าแรงดีอยู่นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ